โหลโหลทะโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel และนี่ก็คือเกม GTA 5 พบกับแฟรงกินคนเดิมเพิ่มเติมคือรถใหม่ สวยมาก นี่ FMJ ฮะ โอ้ยสวยมาก แล้วก็แรงด้วย ไม่ใช่สวยธรรมดา นี่เรามาลองกันก่อนเลยนี่ขนาดยังไม่ได้แต่งอะเนี่ย โอ้เป็นไงล่ะ โอ้สุดยอดอะ คือว่าแรงสุดๆนะฮะ เราก็จะไม่มัวรีรอเราก็จะไปแต่งรถกันเลย ซึ่ง นี่แล้วกันร้านแต่งรถนะฮะ
Oh, shit. I am so fucked now.
ไปครับ มาถึงร้านแต่งรถ อย่างรวดเร็ว นี่เป็นรถซูเปอร์ครับ Vapid FMJ รถแรงเลย ดูซิมีอะไรให้แต่งบ้าง อัป เกรด 100% เบรกก็ดีสุด
You driving out with a tank, my friend?
ปั๊มข้างหน้าใส่ Energy โหดู top speed ดู top speed ซะก่อน สุดยอดอะ เสียง horn ธรรมดา ไฟซีนอน layout คือเอาสีอะไรดีวะ คือเอาสีนี้แหละ ดูหรูหราดีนะครับ นีออนก็สีขาวไปเลย แพดก็ สีขาวนั่นแหละ ลักซูรี่ คือถ้าจะเอาเป็นโครมมันก็ไม่ ผมว่าสีนี้สวย มันดูแบบ ไงพูดไม่ถูกอะ ถ้าลองสีอื่นก็ เนี่ยมันไม่โอเคว่ะ สีนี้ แต่สีนี้ก็สวยนะ เช็คสีเดิมเป็นแบบนี้ เอาสีนี้ดีกว่าออกขาวหน่อยๆ เฮ้ยชอบมากเลยว่ะรถคันนี้ ปิดเครื่องไหมเหรอ ปิดเครื่องมันก็ดูไม่เท่อะ รูปข้างบนเอาปล่อยโล่ง สปอยเลอร์ แบบนี้ดูไม่หรูเลยนะ แบบนี้ก็ไม่หรูเลย แบบเดิมมันคือแบบนี้ ใส่อันนี้มีหงอนขึ้นมาหน่อยนึง ผมว่าแบบนี้ดีกว่าอ่ะ แต่ง สุดๆไป
Run someone over with
สุดทุกอย่างอะฮะ
you won't even feel it.
เทอร์โบใส่ด้วย ล้อเรามาเลือกล้อกันดีกว่าฮะ เฮ้ยโดนเลยอะมาถึงก็โดนเลยเอาแบบนี้แหละ color ก็สีขาวอยู่เลยฮะ ควันเหรอ ไม่ใส่ ไม่ใส่ ยางกันกระสุน ควันสีขาว แล้วก็หน้าต่างดำ ครบแล้วฮะ เอาเท่านี้แล้วกัน นี่คือ FMJ สไตล์ yamatum นะฮะ โอ้โห ดูรอบรถซะก่อน โอ้โห คือแบบ คือโดนมากอะ เห็นแล้วโดนจริงๆอะ นี่แบบสุดๆอะ นี่ต้องดูกลางแดด นี่มีแบบเลื่อมๆด้วยเห็นไหม สะท้อนแสงด้วย นี่คือด้านในรถนะ หรูหราเลยทีเดียว สุดยอดนะครับ เราต้องไปลองแล้วแหละ แต่ลองอย่างเดียวไม่ได้ครับ เราต้อง เอาเข็มไมล์ขึ้นด้วย เดี๋ยวหาเข็มไมล์แป๊บ มันอยู่ตรงไหนสักที่นี่แหละ นี่ไง speed meter on โอเค ที่ที่เราไปบ่อยมากที่สุดก็คือสนามบินเนี่ย เป็นที่ลองรถที่ดีมาก ไปเลยฮะ นี่คือสนามบิน ไม่ใช่สุวรรณภูมินะฮะ โอเค เราจะมาดูการออกตัวของรถคันนี้ก่อน ว่าจะแรงแค่ไหนนะครับ ไป โอ้โห โคตรแรงอ่ะ สุดๆอ่ะ จรวดทางเรียบฮะ โอ้โห ขึ้น 190 ในสนามบินนะครับ 194 โอ้โห แสดงว่าแรงสุดๆนะครับคันนี้ อ้าว <laughs> อุตส่าห์ชมว่าแรงสุดๆ นะ เดี๋ยวลองติดในตัดดูครับ ดูซิมันตันสักเท่าไหร่ ในทางเรียบๆ อยู่ที่ 194 93 92 อยู่ที่ 192 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตันละ ตันเท่านี้นะฮะ โอ้โห แน่นอนจริง แน่นอนจริงชนไปแล้ว โอ้โห โคตรเท่อะ คือรถดูหรูหรามาก นี่เหินได้ด้วย นี่ เท่ว่ะ ชอบเลย โอ้โหเป็นไง คือเกาะถนนดีมากครับ
Dude, what is your
นี่ ทำโดได้ด้วย นี่เป็นไงล่ะ นี่โดนัทโดนัท โดนัทแบบใช้รอบเครื่อง โอ้ดีทุกอย่างอะคันนี้ ทั้งเร็วแล้วก็เกาะถนนด้วยครับ เลี้ยวง่ายด้วยครับ คือเจ๋งมากอะ แต่ไม่เจ๋งเพราะคนขับนี่แหละ ดูลอดป้ายได้ไหม ไม่ได้ว่ะเตี้ยไม่พอ <laughs> ไม่ได้ครับติด โหหักเลย โอเคครับเราไปวิ่งทางแบบว่า ทางด่วนกันมั่ง นี่ กด ผิดกดผิด Teleport waypoint นี่ ไปครับไป โอ้โหโดนแซงต้องแซงคืนแล้วเอาเร่งเร่งหน่อยเร่งหน่อย นี่จอตูดด้วยนี่ ยังไงล่ะ แซงแล้วโว้ย โอ้ยอย่างกับ Need for Speed นะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหชนชนชน แหมถ้าจะขับรถกากขนาดนี้นะ นี่ถ้ามุมมองแบบนี้นี่เหมือน Need for Speed เลยครับนี่ชนเลยชนชน นี่เนตัสด้วย โอ้แน่นอนครับ เป็นรถซูเปอร์ที่ สมกับคำว่าซูเปอร์จริงๆนะฮะ คือวิ่งดีอ่ะ โอ้แต่คนนะสิขับไม่ดีอ่ะ โอ้สบายๆเลย โอเคเราจะเลี้ยวตรงนี้ เลี้ยวดีนะเนี่ย นั่นๆๆๆ สังเกตผมขับรถไม่ค่อยปัดนะเพราะว่ารถมันเกาะถนนดีมาก ถ้าเป็นรถ muscle นี่แบบเรียบร้อยไปแล้วนะ คือระยะเบรกก็ดีด้วยโอ้โหดีทุกอย่างอะคันนี้ แล้วชอบด้วยคือมันสวยอะ เอาชน มันไม่ดีอยู่อย่างเดียวครับไม่ดีอยู่แค่คนขับนะฮะ เวฟ ตรงนี้มีอะไรแวะไปสิ โอ้โหขับรถแบบนี้ได้เหรอ เฮ้ยตรงนี้มีเต็นท์ใครมานอนอยู่วะ โอ้โหโอ้โหขับรถ ได้แย่มากอะ รถฟั่มด้วยอะ แล้วเราจะทำยังไงให้รถมันกลับมาล่ะเนี่ย เวรแล้วไง โอเค นี่คือวิธีการกลับรถนะฮะ <laughs> ไปลุยกันต่อ โอ้โหเร็ว เครื่องแรงมากครับ เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะ ไม่ใช่ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับคันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ
My car, you damn moron!
เดี๋ยวผมจะลองกลับรถแถวๆนี้ดูนะครับ ตรงไหนดี แถวๆนี้แล้วกันโอ้มันเป็นสะพานแล้วอะ มันต้องมียูเทิร์นข้างหน้านี่แหละ โอเค น่าจะมีสักที่ ตรงนี้ครับ โอ้ยูเทิร์นได้สบายๆอะ เฮ้ยตำรวจไล่ใครวะ
Man, screw this.
เมื่อกี้ยินเสียง เหมือนตำรวจไล่ใครไม่รู้เมื่อกี้
Man, you got off lucky,
ตูมชน อะไรแล้วลงมาทำไม นี่ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะลองกลับรถตรงนี้ โอ้โหรถมาพอดีจะดริฟต์ซะหน่อย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ FMJ นะฮะ เป็นรถที่สุดยอดจริงๆ นี่มันมืดค่ำแล้วเหรอเนี่ย นี่ บินไปแล้วครับ ระเบิดไปแล้วด้วยเอาสิ <laughs> ซ่อมรถให้ไวเลย สตาร์ทเครื่องก่อน กดอะไรวะ Custom นี่สตาร์ทเครื่องรถได้ฮะ ขี่แบบมีไฟก็ได้ไม่ง้อหรอกเห็นไหม นี่ นี่ รถเราเป็น Ghost Rider แล้วฮะ โอเคครับสำหรับ GTA 5 วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าจะเป็นรถอะไรก็ติดตามด้วยนะครับ บางทีผมอาจจะแต่งเครื่องบินนะ ใครอยากมีเรื่องเข้ามาเลย ขอครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย